ในบางครั้ง รถของลูกค้าที่มาเดิมๆ จะเป็นขอบสิบแปด แต่ว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นขอบสิบเจ็ด หรือบางที รถลูกค้าก็มาขอบสิบสี่ ก็อยากจะได้เป็นขอบสิบเจ็ด หรือบางทีรถลูกค้า ก็มาขอบสิบสี่นั่นแหละแล้วก็อยากได้ขอบสิบสี่กลับไปเหมือนเดิม หรือว่ามาขอบสิบเจ็ด ก็อยากได้ขอบสิบเจ็ดกลับไปเหมือนเดิมแต่ ว่าซี่ลวดของเรานั้น มันไม่มี นี้เราจะทำยังไง ถ้าต้องการเปลี่ยนวงล้อเราจะรู้ได้ไงว่า เราจะใช้ความยาว ซี่ลวด ขนาดเท่าไหร่ ถ้าลูกค้ามาขอบสิบสี่จะเป็นขอบสิบเจ็ด หรือมาขอบสิบเจ็ดจะเป็นขอบสิบสี่ ถ้าเราจำมันคงจำไม่ไหว แต่มันมี วิธีการคิด ที่ จำตัวเลขน้อยๆไม่ต้องจำตัวเลขเยอะ เรามาเริ่มจากขอบสิบแปด เปลี่ยนเป็นขอบสิบเจ็ดกันก่อนนะครับ ถ้าขอบสิบแปด เปลี่ยนเป็นขอบสิบเจ็ดก็คือ ท่านลบไปสิบห้ามิล ลองยกตัวอย่างนะครับ เช่นขอบสิบแปดเข้ามา หนึ่งหกสาม แล้วล้อหลัง เค อาร์ เงี้ยขอบสิบแปดมาหนึ่งหกสาม ลบสิบห้ามิลมันก็จะได้หนึ่งสี่แปด แต่ซี่ลวดมันมีหนึ่งสี่เก้าเบอร์หนึ่งสี่แปดจะไม่มีนะครับเนี่ยเราลบไปสิบห้ามิล ก็ จำเลขสิบห้าไว้แล้วกันครับ ถ้านิ้วเดียวนะ ขอบสิบเจ็ดไปขอบสิบแปดหรือขอบสิบแปดไปขอบสิบเจ็ดแต่ขอบสิบแปด มาขอบสิบเจ็ดถ้าส่วนมากขอบสิบเจ็ดไปสิบแปดไม่น่าจะมีนะ คือถ้าเป็นนิ้วเดียวต่างกันแค่นิ้วเดียว เราจะลบ เพิ่มสิบห้ามิล หนึ่งหกสามเหลือหนึ่งสี่แปด ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่า ขอบสิบ เจ็ด จะเป็นขอบสิบสี่ เราจะใช้ตัวเลขสามสิบเก้านะครับ ขอบสิบ สี่เป็นสิบเจ็ด หรือขอบสิบเจ็ดเป็นสิบสี่ก็คือบวก ด้วยสามสิบเก้าหรือลบด้วยสามสิบเก้านะครับ นี่ยกตัวอย่างล้อหน้าคลิกนะครับ ถ้า เจ้าของรถใส่ขอบสิบเจ็ดไปแล้ว ต้องการจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนมาเป็นขอบสิบสี่เหมือนเดิม ก็ของเดิมมัน ขอบสิบ ขอบสิบเจ็ดมันหนึ่งหกแปด แต่ของเดิมมันหนึ่งสองเก้าครับ ก็ หนึ่งหกแปดลบหนึ่งสองเก้าก็จะได้สามสิบเก้ามิลครับ หรือในกรณีที่ รถ ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนขอบ ไม่ได้เพิ่ม หรือลดขนาดขอบครับ แต่ว่าเป็นขอบเดิมๆขอบสิบสี่เหมือนเดิม ก็จะเอาขอบสิบสี่กลับไปเหมือนเดิมหรือขอบสิบเจ็ด ก็จะเอาขอบสิบเจ็ดกลับไปเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าซี่ลวด ของเรานั้น มันไม่มีเบอร์ ที่ต้องใช้ หรือบังเอิญซี่ลวดหมดหรือว่าหาไม่ได้ในวันนั้น แล้วเราต้องการจะเปลี่ยน เราก็ต้องเปลี่ยนจาก ไฟสี่เป็นไฟหกหรือ ไฟหกเป็นไฟสี่ครับ เรามาดูวิธีการคิดกันนะครับว่า กรณีที่เราไม่ได้เปลี่ยนขนาดวงล้อคิดยังไงครับ ในกรณีที่เปลี่ยน จากไฟสี่เป็นไฟหก หรือเปลี่ยนจากไฟหกเป็นไฟสี่ก็คือ ให้ใช้ตัวเลขที่สิบห้ามิล ถ้าเกิดสิบสี่ เอ้ยไม่ใช่ถ้าเกิดไฟสี่เป็นไฟหก ก็บวกไปสิบห้ามิลครับ ถ้าไฟหก มาเป็นไฟสี่ก็ลบไปสิบห้ามิลครับ ยกตัวอย่างล้อหน้าของ เวฟ ร้อยสิบไอดิสเบรกหน้านะครับล้อหน้านะครับ ซี่ลวด เดิมๆมาหนึ่งแปดสี่ ถ้าลบไปสิบห้ามิล ก็จะเหลือหนึ่ง หกเก้านะครับแต่ในท้องตลาดมีซี่ลวดเบอร์หนึ่งหกแปดอยู่ครับเบอร์หนึ่งหกเก้าไม่มีขายนะครับ ก็หมายความว่า เบอร์หนึ่งแปดสี่กับหนึ่งหกแปดนะ คือซี่ลวด ใช้กับวงล้อขนาดเท่ากันขนาดเดียวกัน เพียงแต่ว่าการไฟไม่เหมือนกันนั่นเองครับ เพื่อนๆก็ลอง พิจารณาใช้กันตามความเหมาะสมนะครับ วันนี้ผมก็ ขอจบการนำเสนอวิธีคิดความยาว ของซี่ลวดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าคราวหน้าผมมีคลิปดีๆอะไรจะมานำเสนออีก โปรดติดตามช่องณรงค์พลมอเตอร์ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ